สอนเล่น Anime Defenders ภายใน สี่ นาที ยี่สิบ วิ เริ่ม เอาละอย่างแรกตรงนี้ก็จะมีเสาอยู่เสาหนึ่งให้เรามารับเพชรฟรีกันก่อน ส่วนวิธีแล้วก็ต้อง Verify เข้ากลุ่ม กดไลค์เกม แค่นี้แหละ แล้วก็มากดรับได้เลย เริ่มที่ Summon Summon จะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ โซน Summon เอาล่ะในตู้ก็จะมีตัวละครตามนี้เลย ส่วนในตัวซ้ายบนนั่นแหละก็ตัวละครลับยังไงล่ะ ส่วนข้างบนเวลาก็จะรีทุกๆ หนึ่ง ชั่วโมงเหมือนปกติเลย เราสามารถดูโอกาสสุ่มได้ที่ตรงนี้ โอกาสก็จะออกตามนี้เลยนะ ส่วนซ้ายล่างสามารถตั้ง auto sell ได้ว่าจะขาย rare epic หรือ legendary ส่วนเพชรที่ใช้สุ่มก็ ห้าสิบ ต่อ หนึ่ง ตัวและ ห้าร้อย ต่อ สิบ ตัว ส่วนการันตีแล้วก็ legend จะอยู่ที่ ห้าสิบ ตัว ส่วน mythic จะอยู่ที่ สี่ร้อย และถ้าใครมี Robux เหลือแล้วก็สามารถซื้อเพชรเพิ่มได้หรือน้ำยา lucky คูณ สอง คูณ สาม ทางด้านซ้ายเลย และในตู้เนี่ยยังมีตัวละคร shiny ด้วยนะ ที่จะทำให้เราแต่งตัวแบบเท่ๆได้เลย Trade reroll ใน trade reroll ก็จะมีขั้นตอนอยู่ด้วยกัน สาม ขั้นตอนหลักๆ เลือกตัว ดูโอกาสและสุ่มนั่นเองถ้าหากคุณมี Robux เหลือแล้วก็คุณสามารถซื้อที่สุ่มเพิ่มได้ทางซ้ายมือราคาก็จะอยู่ตามนั้นเลย และ buff ที่โหดที่สุดในเกมน่ะเหรอ แน่นอนว่าต้องเป็น buff Almighty หนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ Rank Reroll Rank Reroll จะมีขั้นตอนทั้งหมด สอง ขั้นตอน เลือกตัวและสุ่ม การสุ่มถ้าเราใช้สีแดงๆสุ่ม จะใช้ทีละหนึ่ง สุ่มทีหนึ่งจะรีทั้งหมด สาม stat ด้วยกัน damage cooldown และระยะ range แต่ถ้าเราอยากจะล็อก stat ไหนแล้วก็เราจะต้องใช้ Force Bind ในการล็อกไว้ เพียงแค่คุณกดไป มันก็จะล็อก stat นั้นให้รีไม่ได้ Crafting และ Evolving ในระบบ Crafting เพียงแค่เรากดเลือกของที่เราต้องการจะใช้ เราก็จะสามารถดูได้เลยว่าของชิ้นนั้นใช้อะไรบ้าง สามารถดูได้ที่ฝั่งซ้ายและจำนวนเงินในการใช้ Evo คุณสามารถเลือก unit ของคุณที่จะต้องการ Evo ได้เพียงแค่กดไปตรงกลาง เสร็จแล้วเราก็เลือกใส่ของ และเราก็จะ Evo ตัวละครได้แล้ว Play ใน Play จะมีขั้นตอน สาม ขั้นตอนด้วยกัน หนึ่ง คือเดินชนประตู สอง เลือกด่าน สาม กดเริ่ม แต่ละ story จะมีด้วยกันทั้งหมด หก chapter หรือ หก ด่านนั่นเอง และจะมีอันที่ เจ็ด ก็คือ Infinite ที่จะเอาไว้ฟาร์มของ แต่ละด่านจะมีโหมด Normal และโหมด Hard ซึ่งเราจะได้เพชรเหมือนกันทั้ง สอง ด่าน Challenge ใน Challenge จะมีด้วยกันทั้งหมด หก ห้องแบ่งออกเป็น สาม ด่าน หนึ่ง ด่านฟาร์มเพชร ชื่อด่านและ challenge ที่เจอสามารถดูได้ที่ตรงนี้เลย ส่วนของรางวัลก็อย่างที่เห็นด่านนี้ก็จะได้เพชรเยอะกว่าชาวบ้าน หนึ่งร้อยสามสิบ ด่านที่ สอง จะเป็นด่านเอาไว้ฟาร์มดาว สามารถเอาดาวไป craft ของ Evo ได้ ด่านที่ สาม จะเป็นด่านเอาไว้ฟาร์มเหรียญ trade ที่จะเอาไป retrade นั่นเอง โอเคต่อมาเราจะมาพูดถึงระบบ unit item quest และ guild กัน unit เราสามารถใส่ตัวละครได้ที่ตรงนี้ สามารถดูทั้ง damage ระยะ cooldown และทุกอย่างได้ที่ตรงนี้เพียงแค่เอาเมาส์ลากไปจิ้ม สอง ตัวละคร shiny ตัวละคร shiny จะเป็นตัวละครที่เราสามารถใส่ cosmetic ได้ไม่ว่าจะเป็นอาวุธที่เขาถืออยู่ในมือหรือชุดตามนี้เลย เราก็จะได้ค้อนและตะปูและท่ายืนมา ถ้าเรากดใส่เสื้อเราก็จะได้ชุดมาด้วยแบบนี้เลย และเราสามารถกดขายตัวละครได้ตรง sell mode กดเข้าไปคลิก หนึ่ง ตัว หรือว่าจะคลิกกี่ตัวก็ได้ กด confirm เพื่อขายได้เงิน item ใน item จะมีด้วยกัน สี่ หัวข้อหลักๆ และรวม หนึ่ง หัวข้อ อ๋อ นั่นก็คือรวม Food อาหารหรือว่าเอาไว้อัปเกรด เราสามารถกดคลิกเข้าไปที่อาหารและกด Use เพื่ออัปเกรดตัวละครของเราได้ เลือกตัวละคร ใส่ของ กด feed แค่นี้ตัวละครเราก็จะได้เลเวลมาแล้ว Mix อะไรก็ไม่รู้ Star เอาไว้ดูว่าเรามีดาวอะไรบ้าง ขาดอะไรบ้าง หรือว่าเหลืออะไรบ้าง Unique ผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไร Quest ใน Quest จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม แต่ถ้าคุณบ้านรวยหน่อยแล้วก็ สองร้อยเก้าสิบเก้า Robux ไม่เท่าไหร่หรอก กดซื้อไปเลยจะได้ quest เสริมมา ของใน quest ต่างๆ ก็จะแตกต่างกันไป คุณสามารถเลื่อนดูได้เลย แล้วก็แต่ละอันให้ทำอะไรก็ลองอ่านเอาเอง หรือไม่ก็ใช้ Google แปลภาษา Weekly Quest จะได้ของเยอะขึ้น แต่ก็จะทำนานหน่อยนะแต่ละอัน Infinite เอาไว้ลง Infinite จะได้ ร้อย เพชรต่อ สิบห้า wave ส่วน quest บ้านรวย ผมไม่รู้เพราะผมไม่มีเงิน ถ้าใครซื้อแล้วได้อะไรก็บอกผมด้วยแล้วกัน กิลระบบกิลระบบที่จะทำให้คุณมีกิลอยู่กับเพื่อน level up guild ไปด้วยกัน และสามารถได้ของพิเศษจาก guild reward จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม อย่าง สร้างกิลใช้เงินทั้งหมด สองหมื่นห้าพัน โก หรือ join guild สามารถเข้าไป join guild คนอื่นได้ แต่ว่าต้องเข้า Discord เกมตามนี้เลย Leaderboard เพื่อดูว่ากิลของคุณอยู่อันดับเท่าไหร่ จะมีด้วยกัน สาม Leaderboard Damage Gold เอ็กซ์ พี Trading ระบบสุดท้ายของเรานั่นเอง คุณสามารถเทรดเพชรของ Evo และตัวละครลับหรือ Shiny ได้ในนี้ และระบบสุดท้ายที่ทำให้ทุกคนเก่งมากขึ้น เก่งมากขึ้นไปอีก เพียงแค่ทุกคนกด Space Bar และกด Q พร้อมกัน